มาพบกับร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์อีกแล้ว วันนี้มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการ ร่องอ้อยมานำเสนอ เช่น ใกล้ถึงฤดูกาลแล้วครับ การตัดใบอ้อยเออการตัด ตัดอ้อยเนาะก็ปีนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนนะครับ มองหาอุปกรณ์ที่ช่วยการตัดอ้อย เพราะว่าไม่มีการเผานะครับ เช่น เครื่อง รถตัดนะครับขนาดใหญ่สำหรับคนที่ต้องใช้การตัดนะครับ ก็ ก็ถ้าถามว่าอยากได้ ได้แบบงานได้เร็วนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องสางใบอ้อย เช่น ตอนนี้เรามีอุปกรณ์นั้นมาแล้วนะครับ เครื่องสางใบอ้อยตัวนี้ เป็นขนาดนะครับ ใส่รถ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ หรือยันมาสามสิบเก้า พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เกี่ยวกับการสางใบอ้อยนะครับ มาพร้อมกับเอ็นที่สวยๆเลยนะครับ เอ็นเหนียวนะครับ โครงสร้างอาจจะดูใหญ่นะครับ แต่ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ เป็นเหล็ก ที่ไว้ทำกันนะครับ แล้ว กัดด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี โดยเฉพาะปั๊ม ปั๊มออกมาเป็นแผ่นนะครับ กัดด้วย ซี เอ็น ซี เนาะ ถือว่าดี ถือว่าดีตัวนี้ และตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวเป็นอะไรนะครับ เป็นตัวกันกันกันอ่าเข้าร่องอ้อยด้วยด้วยนะครับ เวลามุดมันจะมุดไปเลยเนาะ อันนี้ก็ตัวกันต้นอ้อยมันก็จะมุดเข้าไปเลยปุ๊บมันก็เข้าเครื่องสางได้เลยปึ๊บอย่างนี้นะครับ ตัว พี ที โอ ตัวนี้ให้มาสองระดับนะครับสางขึ้นและสางลงได้เลยนะครับ เราจะเลือกสางขึ้นหรือสางลงได้เลยนะครับนะครับ แล้วก็มีตัวกัน ใบอ้อยให้ด้วยนะครับ แล้วตัวกระจายใบพัดนะครับ เป่าเพื่อให้เศษใบอ้อยจะได้ไม่ต้องเข้าไปเยอะนะครับ ช่วยจะทำให้เครื่องอุปกรณ์นะครับ ไม่มีความร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้เสนอราคาบอกกันเลยว่า โคตรจะถูกนะครับ แล้วทำเป็นสินค้าคุณภาพ ดีหนาด้วยนะครับ service ง่ายนะครับ มาพร้อมกับยอยให้ยอยไปพร้อมเลยนะครับตัวนี้ให้ยอยไปพร้อมเลย แต่ขนาดของยอยพี่ต้องไปตัดเอาเอง ว่าจะใช้ความสั้นความยาว ใส่กับรถรุ่นอะไรต้องไปตัดเอาเองนะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันเลยดีกว่านะครับ ใส่กับวันนี้ใส่กับรถ บี ยี่สิบเจ็ด สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวดูการทำงานดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ โอเค การทำงานของใบพัดนะครับ เครื่อง ไม่มีหอนเลยนะครับ เข้าสางได้สบาย ตรงนี้เป็นตัวมุดเข้าตัว ต้นอ้อยจะได้ทำให้ต้นอ้อยไม่เกิดการเกี่ยวชนนะครับทำเป็นมนสวยๆแล้วก็มุดเข้าไปได้เลยนะครับ ถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับเสนอราคากันไปเลย สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทของดีเหล็กหนาทำได้สองระบบนะครับตีขึ้นตีลงได้เลย แล้วโคตรถูกด้วยนะครับแค่ ทำมาเพื่อ เอาอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าแม่งโคตรถูกเลย สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจตัวนี้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม นะครับ เป็นไง ขนาดเครื่องยนต์ไม่มีหอนแล้วไม่ต้องเร่งเครื่องด้วยนะครับสนใจตรงนี้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สาม นะครับก็โทรมาได้เลยนะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทหรือพี่ซื้อไปพร้อมกับตัวรถนะครับนี่ มีให้เลือกหลายคันเลยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ นะครับซื้อไปพร้อมกับตัวรถเอาไปเลยสอง รถส่วนลดไป สองพัน บาทถ้าซื้อพร้อมกับตัวรถนะเหลือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ตอนนี้มีหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผม pre-order pre-order เข้ามา ก็ถ้าใครรีบก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับอยากได้ของสวยของดีและของถูกก็โทรมาได้เลยร้านรุ่งเรืองเกษตรยนต์นะครับ